สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยณจุดๆนี้แล้วนะฮะ โอ้โห วันนี้ครับ เปิดเกมมานะครับ ก็พบกับร้านค้าพเนจร สีสันแห่งชีวิตค่ะ โอ้โห การันตี 1 สกินในนี้นะฮะ ด้วยราคา 150 คูปองนะ แล้วก็ร้านนี้อยู่แค่ 4 วันทุกคน อ่ะ รีบๆจัดกันหน่อยนะครับ โอเค ไป แล้วก็ใครที่อยากเติมเกมนะครับ ก็ทัก Facebook Gor Or For กันได้นะครับ ดูต่อไปว่ามีกิจกรรมอะไรอีก โอ้โห ขอแคปไว้ก่อนเลยครับผม กล่องสกินสุดร้อนแรง 100% ฮะ รับ 1 สกินที่ยังไม่มีนะ โอ้โห เท่าที่ดูนี้มีคุ้มๆเยอะนะ มีแบบว่าซากุระของวีร่านะครับ แล้วก็มีเวฟนะครับ โอ้โห แล้วมีโอเมน มีแอทริดอะไรอย่างงี้ โอเมนกับแอทริดเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้ม ถ้าจะคุ้มก็คือต้องเวฟกับตัวฟูบุกินะ ของวีร่านะครับ ไปมีอะไรอีก โอเค มา เริ่มกันอย่างงี้ เอาอะไรก่อนเนี่ย กล่อง 100% นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อ โอเค มันมีของเกลือคือตัวคีน่าตัว อย่างนี้ ผมบอกทุกคนอย่างนี้ มันจะมีกิจกรรมใช่ไหม เอา legend อยู่ทุกคน ถ้าจะเปิดกล่องนี้นะ มาเล่นกิจกรรมอันนี้ก่อน คือซื้อกล่องอะซื้อได้นะ เสร็จแล้วยังไม่ต้องเปิดวันนี้ ผมก็ยังไม่เปิดวันนี้เหมือนกัน ขออนุญาตด้วย เพื่อความคุ้มที่สุดนะ เพราะผมจะมาเล่นกิจกรรมนี้ให้มันได้แต้มก่อน แล้วค่อยไปเปิดกล่อง แต่ถามว่าซื้อไหม ซื้อ ซื้อให้ลุ้นครับผม ซื้ออันนี้คือคุ้ม ถ้าเกิดว่าไม่นับไอตัวหยองแหยงเนี่ย แล้วก็ไอตัวเมโลดี้ของแอนเนตเนี่ย ก็อาจจะได้อยู่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรผมซื้อไว้ก่อน แต่ขออนุญาตยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ ถ้าวันไหนได้เฟนิกซ์เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องนี้ให้ดูนะครับ โอเค ต่อไปนะ เป็นร้านค้าพเนจรนะครับ ก็เริ่มต้น 1 คูปอง แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆแหละ ไอตัวช่องที่ 10 เนี่ยครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ ก็คือรวมกันทั้งหมดเนี่ย มัน 150 คูปองครับ การันตีสกินอะไรบ้าง ก็อันนี้ ไอ้ข้างบนเนี่ย คิดว่ายังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมว่าผมเจอจุดคุ้มทุนแล้ว จุดคุ้มทุนของรอบนี้นะครับ ผมมองว่าสุ่มถึง 199 เนี่ยกำลังดีนะครับ ส่วนใครอยากจะเหมาก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ งี้ถ้าเกิดว่า 199 เนี่ย ได้อันนี้แล้ว ผมคิดว่าพอนะครับ คือได้ไอตัวหยานนกแก้วหรือว่าบีดแก๊งซามอยของอาเลนเนี่ย คิดว่าพอแล้วนะครับ คิดว่าเหมาอะเหมาเลยไม่คุ้มนะ โอเค ผมก็จะหยุดที่ตรงนั้นเหมือนกันนะ 199 นะครับ ไป let's go จำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรไม่มีอะไรบ้างนะ โอเค ไปครับ โอ้โห ช่องที่2ครับ แล้วก็ยังไง โอ้โห เกลือตามคาดครับผม นี่ผมสังเกตไอ้คนดูช่องผมหลายทีแล้ว คือกิจกรรมแบบนี้ร้านเติมเกมจะไม่ค่อยระเบิดครับ แต่ว่าจะมีคนมาดูเยอะเหมือนเดิมนะ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่ามีเด็กเกาะเบาะมาดูความเกลือของผมนะ ตอนนี้คือมีคนสนใจในความเกลือนะ ไม่ได้สนใจว่าแบบมันเสียกี่คูปองนะ โอเค ยินดีฮะ ยินดีให้ทุกคนได้ดูความเกลือนะ โอเค แล้วก็ถ้าชอบยังไงนะ จัดซะหน่อย ไลค์ซะชุด subscribe ซะชัดนะ โอเค ไปช่องที่เท่าไหร่แล้วโม้กันมากนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย เอฟเฟกต์ฟองน้ำอยากได้ที่สุด วิ่ง เอฟเฟกต์วิ่งกับทรโขง ฉันต้องพูดกับคนเยอะ ทรโขง ทรโขง อยากได้ทรโขงมากเลย มากเลยแหละ มากเลยแหละ โอเค ผมจะบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดผมได้หยานนกแก้วหรือว่าไอตัวคาเฟนี่เนี่ย สามารถหยุดได้เลยนะ เอาจริงๆนะ ซ้ายหรือขวาเนี่ย คิดว่าหยุดได้เลยครับ แต่ว่ามันออกเหมือนเดิมแหละ ตามสไตล์ครับผม ผมว่ามันจะออกไอตัวไบรท์นะฮะ ไป ไม่ต้องคิดมาก เฮ้ย โอ้โห ถ้าได้อันนี้ในราคา 199 เนี่ย ถือว่าไม่เกลือเลยนะ แปลว่าผมได้2 skin นะครับ ในราคา 350 นะ แล้วมันเป็น skin บีดแก๊งซามอย ตอนนั้นจำได้ว่าขายค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ โอเค ผมจำ นี่ เวลาเก็บเป็นตราอัญเชิญครับ ผมมีหยานนกแก้วเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็แกะได้เลยโดยไม่ต้องมี
Don't worry, this hamburger was just a prop.
ความ เก็บไว้เลยนะฮะ โอเค นี่ โอ้โห skin เท่ด้วย เรียบร้อย มีกรอบไหม ไม่มีนะครับ แล้วก็อีก skin หนึ่งที่ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน ตามสไตล์ Gor Or For นะครับ ถามว่าเก็บไว้ทำไม เวลามันมีแจกตัวไหนจะได้มาแกะอีกตัวหนึ่ง หรือถ้ามี2 skin อยู่แล้วก็เก็บไว้ครับ เผื่อกิจกรรมอัปเกรด skin นะ เราก็อัปเกรดไปก่อน แล้วค่อยมาแกะตราเนี่ย ใส่ skin ใส่ ID เรานะครับ อันนี้ฝากไว้เลยนะ ไม่ต้องไปถามใครเยอะว่าคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างงี้ ลองใช้เทคนิคนี้ดู ถ้าคุณไม่ได้รีบเล่น skin นั้นๆนะ ยังไม่ต้องแกะมานะครับ โอเค แล้วก็มันก็จะมีให้ login 3 วันนะ ได้ skin ก็ตามสไตล์เหมือนเดิม ก็เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่า แกะยังไงให้คุ้มนะ เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนนะครับ โอเค แต่มีแน่นอนทุกคน รออดใจรอกันไปนะครับ ก็หมดแล้วนะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่า ไอ้กล่องเนี้ย ผมเปิดไม่ได้เฟนิกนะ คือโคตรคุ้มนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บเฟนิกก่อน แล้วค่อยมาเปิดกล่องนี้ให้ดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าชอบยังไงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องแจ้งนิดนึงครับ คือตั้งแต่วันพุธหน้านะ เดี๋ยวผมจะไปเชียงใหม่ประมาณ 4-5 วันนะครับการทำคลิปเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นหน้าผมแบบ react อย่างนี้นะ แต่ว่าจะพยายามอัดจากมือถือมาแล้วก็อัปโหลดนะครับ ส่วนวันไหนที่ขึ้นดอยก็ไม่มีคลิปแน่นอนนะ เพราะเน็ตในบนดอยน่าจะไม่ไหวนะครับ แต่ว่าวันไหนที่นอนโรงแรมในเมืองเนี่ยก็จะมีมาให้ดูกันแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคุณภาพคลิปอาจจะไม่ชัด แต่ว่าความตั้งใจเต็มร้อยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยครับ อยากมุ่งหน้าสู่ 10,000 Subscribe เบอร์กันสักทีนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้